Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ต้าจะมาสอนเพื่อนๆทำกระเป๋าใส่ดินสอแบบง่ายกันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะก็จะมีผ้าคัตตอนทีซีค่ะ วันนี้ต้าจะใช้ผ้าคัตตอนทีซีสองสีนะคะสำหรับด้านนอกแล้วก็ด้านในค่ะ ผ้ากาว ซิปขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ เข็มหมุด ปากกา กรรไกร และสุดท้ายนะคะเป็นแพทเทิร์นค่ะ ต้าจะใส่ลิงก์ Download เอาไว้ใต้วิดีโอในช่อง YouTube ของ Sirichai Fabric นะคะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรก Download แพทเทิร์นลงมาก่อนนะคะ ในแพทเทิร์นจะเขียนว่ามีแผ่นต่อค่ะ ให้เพื่อนๆตัดเส้นตรงนะคะ จากแพทเทิร์นแรกก่อนค่ะ จากนั้นนะคะวางแพทเทิร์นลงไปตามเส้นที่ปรากฏอยู่ในแผ่นที่สองค่ะ แล้วก็ใช้เทปนะคะติดตรงกลางเลยค่ะ หลังจากต่อตัวแพทเทิร์นเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆตัดตามเส้นทึบได้เลยค่ะ ตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆก็จะได้แพทเทิร์นออกมาแบบนี้ค่ะ วิธีการตัดผ้านะคะ เราจะตัดชิ้นผ้าแถบนะคะ ทั้งหมดสองชิ้นค่ะ และเราก็จะตัดผ้าด้านนอกนะคะ ตามแพทเทิร์นในชิ้นแรกนะคะ ตัดผ้าด้านนอกสองชิ้น ผ้าซับในสองชิ้น พอตัดผ้าด้านนอกเสร็จแล้วให้เพื่อนๆตัดตามเส้นปะแล้วนำไปตัดผ้ากาวค่ะ ใช้ผ้ากาวทั้งหมดสองชิ้นนะคะ เดี๋ยวตัดผ้าเสร็จเรียบร้อยเรานำมาประกอบกันค่ะ ตัดผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าด้านนอกสองชิ้นค่ะ ส่วนของผ้าซับในสองชิ้นค่ะ และก็จะเป็นผ้ากาวทั้งหมดสองชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีแถบด้านข้างนะคะ อีกสองชิ้นค่ะ ต่อมานะคะเราจะนำส่วนของผ้าด้านนอกประกอบกับตัวผ้ากาวค่ะ หงายผ้าด้านนอกขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำผ้ากาวด้านที่เป็นกาวค่ะ วางทับลงไปตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้เตารีดค่ะ รีดได้เลยค่ะ ทำแบบนี้ทั้งหมดสองชิ้นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำประกอบกันค่ะ ติดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาวัด center ของทั้งผ้าซับใน ผ้าด้านนอกแล้วก็ตัวซิปค่ะ วิธีการวัดนะคะ เราก็จะทำการพับครึ่งชิ้นงานค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะใช้ปากกาค่ะ ทำ mark เอาไว้ค่ะ เราก็จะได้ center ของชิ้นงานแบบนี้แล้วนะคะ ทำแบบนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำมาประกอบกันค่ะ กำหนดจุดกึ่งกลางของชิ้นงานเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะประกอบตัวซิปเข้ากับผ้าค่ะ ให้หงายด้านผ้าซับในนะคะ ด้านที่เป็นด้านถูกขึ้นค่ะ วางตัวซิปนะคะลงไปค่ะ ให้ mark ของที่เรากำหนดไว้นะคะ เท่ากันแบบนี้เลยค่ะ และคว่ำด้านถูกของตัวชิ้นงานด้านนอกนะคะ ลงไปเลยค่ะ ให้จุดที่เรากำหนดไว้เท่ากันนะคะ จากนั้นก็ใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดชิ้นงานไว้ด้วยกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำส่วนนี้ไปเย็บค่ะ พอเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะเพื่อนๆให้พลิกด้านถูกขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะประกบผ้าทั้งสองชิ้นเข้าหากันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ย้ำให้ตัวผ้านะคะ วางเสมอกันแบบนี้ค่ะ พลิกด้านหน้าขึ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะนำไปเย็บขอบค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาเย็บติดผ้าแถบด้านข้างนะคะ วิธีการก็คือเราจะใช้ผ้าแถบที่เราตัดเอาไว้นะคะ ทั้งสองชิ้นค่ะ นำมาพับค่ะ พับชายทั้งสองด้านด้านบนแล้วก็ด้านล่างเข้าหากันแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะประกบทั้งสองด้านเข้าหากันค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ พอได้ออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะนำไปติดปิด ปิดด้านหัวแล้วก็ด้านท้ายของซิปค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็จะนำไปเย็บทั้งสองด้านเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะหงายด้านผิดขึ้นแบบนี้นะคะ เราจะประกบแยกนะคะ เราจะประกบด้านถูกของผ้าซับในเข้าหากันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนของชิ้นที่เป็นด้านนอกก็จะประกบด้านถูกเข้าหากันแบบนี้ค่ะ ใช้เข็มหมุดนะคะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ค่ะ กัดเข็มหมุดรอบชิ้นงานเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำชิ้นงานไปเย็บค่ะ เราจะเย็บ เราจะเย็บด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านข้างของทั้งชิ้นซับในแล้วก็ด้านนอกเลยค่ะ ส่วนด้านบนของทางชิ้นซับในนะคะ เราจะเว้นเอาไว้สำหรับกลับด้านผ้า ช่องกลับด้านผ้านะคะ เอาเว้นไว้ยาวๆหน่อยค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะ นำชิ้นงานไปเย็บได้เลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเราก็จะมาเย็บบริเวณก้นของกระเป๋าต่อ ต่อมาค่ะเราก็จะมาเย็บบริเวณมุมต่างๆของกระเป๋านะคะ เราก็จะเริ่มจากตัวของผ้าซับค่ะ จับตะเข็บทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ ให้ชนกันค่ะ ใช้เข็มหมุดนะคะ ยึดชิ้นงานไว้ด้วยกันค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะนำไปเย็บค่ะ เย็บทั้งหมดสี่มุมเลยนะคะ ส่วนบริเวณที่ติดกับซิปนะคะ เราก็จะจับเหมือนกันค่ะ จับให้ตัวจีบตรงกันแบบนี้นะคะ พอตรงกันทั้งสองด้านแล้วเราก็จะใช้เข็มหมุดค่ะ ในการยึดชิ้นงานไว้ด้วยกันค่ะ พอกัดเข็มหมุดเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็จะนำชิ้นงานไปเย็บค่ะ นำไปเย็บทุกด้านเลยนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็กลับด้านผ้าได้เลยค่ะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆให้หยิบตัวช่องกลับด้านผ้าที่เราได้ทำการเว้นเอาไว้ตอนที่เย็บเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็พับขอบเข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้เข็มหมุดค่ะ กลัดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำชิ้นงานนะคะ ไปเย็บปิดช่องกับด้านผ้าได้เลยค่ะ หลังจากที่นำไปเย็บปิดช่องกับด้านผ้าเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ยัดตัวผ้าซับในนะคะ เข้าไปด้านในเหมือนเดิมค่ะ จัดระเบียบด้านในให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะได้ชิ้นงานพร้อมใช้แบบนี้แล้วค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราไว้ด้วยนะคะ และต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ